สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ วันนี้นะคะจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าคนที่คิดถึงคุณมากที่สุดเนี่ยเป็นใครนะคะ The Tower นะคะ เขาเป็นใครคนที่คิดถึงคุณมากที่สุดนะคะ 8 ดาบนะคะ 1 เหรียญ 4 ถ้วยนะคะ 3 ดาบ Seven of Pentacles นะคะ Queen of Wands นะคะ Nine of Cups 1 ไม้นะคะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ ใต้สำรับนะคะ คุณได้ อัศวินไม้นะคะ 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ 9 เหรียญนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ ธาตุราศีของเขาเนี่ยมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เด่นมากเลยนะคะรองลงมาจะเป็น ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ภายนอกดูนิ่งๆนะคะ แต่ข้างในคิดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคยแสดงหรือพุ่งเข้าหาคุณแรงมากๆในตอนแรกนะคะ แล้วก็อยู่ๆก็หายไปนะคะ ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นคนที่เสียคุณไปหรือรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ และกำลังคิดถึงแบบที่ เจ็บๆเครียดๆแอบดูแอบคิดแต่ไม่กล้าเข้าหานั่นเองนะคะ Tower 8 ดาบคือคนที่โดนความรู้สึก พังถล่มแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เคยคิดว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นให้เขาเสมอนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณห่างคุณเปลี่ยนไปนะคะ หรือเขาทำความสัมพันธ์นี้พังด้วยมือของเขาเองนะคะ ตอนนี้นะเขาคิดถึงคุณแบบทำอะไรไม่ได้นะคะ ติดอยู่ในหัวของตัวเองนะคะ เป็นความคิดถึงที่ขยับไม่ได้ เจ็บแต่ไม่ลืมนะคะ ลืมไม่ได้นั่นเองนะคะ 1เหรียญ4ถ้วย3ดาบนะคะ เขาคิดถึงโอกาสที่เคยมีระหว่างกันนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่คุณเคยให้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นได้หลุดมือไปแล้วนะคะ หรือเขาไม่คว้าไว้ตอนมีโอกาสนั่นเองนะคะ4ถ้วยพลาดโอกาส3ดาบเจ็บเพราะตัวเองเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ มากแบบทำไมมากอารมณ์ประมาณแบบว่าทำไมตอนนั้นไม่ทำให้มันดีนะคะ รู้สึกเสียดายนะคะ รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจนะคะ แล้วมี7เหรียญนะคะ คิดถึงแบบเฝ้ารอนะคะ ไพ่สื่อถึงคนที่รอแต่ไม่กล้าทำอะไรนะคะ รอคุณทัก รอคุณอ่อนลงนะคะ รอคุณให้อภัย รอให้ความสัมพันธ์นี้ ดีขึ้นหรือฟื้นตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ตัวเองอ่ะไม่กล้าออกหน้านะคะ ตามหน้าไพ่ เพราะกลัวถูกเมินหรือกลัวคุณปฏิเสธนะคะ เขาเหมือนรอผลที่แบบ คือเหมือนรอผลที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะ มีผลหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือจะได้รับโอกาสนั้นอีกไหม นั่นเองนะคะ ราชินีไม้นะคะ เขามองว่าคุณอะยังดึงดูดกับเขามากๆนะคะ คุณคือคนที่เขาน่ะปล่อยลงไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ตามหน้าไพ่ทุกอย่างในชีวิตคุณน่ะทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าขาดคุณนะคะ ยิ่งรู้สึกว่าเหินห่างออกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของคุณนะคะ หน้าตารูปลักษณ์หรืออะไรก็ตามนะคะ พลังงานความมั่นใจของคุณนะคะ หรือเสน่ห์ของคุณนะคะ หรือความเข้มแข็งที่คุณมีนะคะ เขายังดึงดูดคุณเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์ต่อเขามากๆนะคะ แล้วก็มี9ถ้วยนะคะ1ไม้แล้วก็อัศวินดาบนะคะ เขามีแรงคิดถึงที่มากนะคะ คิดถึงจนอยากจะพุ่งเข้าหาคุณ อยากคุย อยากเริ่มใหม่ และอยากที่จะทลายกำแพงที่มีอยู่ระหว่างคุณและเขานะคะ แต่เขาก็ ผลีผลามไม่ได้นะคะ และก็กลัวว่าถ้าทำไปเนี่ยจะเจอปฏิกิริยาของคุณนะคะ ที่เขารับไม่ไหวแน่ๆเลยในความรู้สึกของเขานะคะ เพราะความคิดถึงนี้นะคะ มันแรงเกินไปจนเขากลัวว่าเขาจะทำพลาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วใต้สำรับคุณได้อัศวินไม้นะคะ แล้วก็5ถ้วยนะคะ แล้วก็9เหรียญ ซึ่งหมายความว่า เป็นหัวใจของคนที่คิดถึงคุณจริงๆนั่นเองนะคะ อัศวินไม้เนี่ย เคยเข้าหาคุณแบบแรงๆ หรือความรู้สึก เข้ามาแบบที่รวดเร็วมากๆนะคะ จนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วมี5ถ้วยน่ะ มีความรู้สึกที่ตอนนี้เนี่ย เต็มไปด้วยความเสียใจและความรู้สึกผิดนะคะ คิดถึงเรื่องที่เคยสูญเสียไปแล้วนะคะ แล้วมี9เหรียญน่ะ เขามองว่าคุณดีขึ้น แข็งแรงขึ้น สวยขึ้น เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็รู้ตัวว่า คุณไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไม่กล้าทัก ไม่กล้าเข้ามาหาคุณ ไม่กล้าที่จะขอโอกาสรอเงียบๆ เพราะว่ากลัวหรือมีความรู้สึกว่า คุณไม่เอาเขาแล้วนั่นเองนะคะ ความคิดนี้ของเขานะคะ ยิ่งทำให้เขานะคิดถึงแล้วก็เจ็บไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนที่คิดถึงคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะ คือคนที่เคยมีโอกาสกับคุณ แต่ทำหลุดมือไปนะคะ ตอนนี้เขาเห็นคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองทำให้เขาเจ็บเสียใจ แล้วก็ติดอยู่กับความคิดถึงที่แบบว่ายอมรับความจริงไม่ได้นั่นเองนะคะ คิดถึงจนปวดหัวนะคะ อยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยทำพลาดนะคะ แต่ที่ชัดเจนเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เนี่ยยัง move on ไม่ได้นะคะ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ตามนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ